สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle เช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะดูดวงการงานการเงินความรักให้กับชาวราศีกันย์ครับและชาวราศีกันย์ก็คือคนที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนั่นเองนะครับและเราจะมาดูกันว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ของเรื่องดวงอย่างไรบ้างนะครับ ไปเริ่มในเรื่องของการงานกันก่อนครับการงานของชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ที่มีงานทำอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงของการทำงานที่ปลอดโปร่งนะครับเรียกได้ว่าคุณนั้นถึงแม้ว่าจะได้รับการมอบหมายงานแล้วก็ได้รับการเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของการงานจากหัวหน้างานของคุณรวมไปถึงผู้บังคับบัญชาของคุณเองก็ตามนะครับแต่ว่าคุณนั้นสามารถทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับคุณยังได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คุณเคารพและก็คนรอบข้างหรือทีมงานเพื่อนร่วมงานของคุณจนทำให้งานนี้ผ่านไปได้ด้วยดีครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการงานของชาวราศีกันย์ครับ ส่วนคนที่ตกงานนะครับว่างงานหรือคนที่จบงานมาใหม่ๆเนี่ยกำลังหางานอยู่เปลี่ยนสายงานนะครับในช่วง ครึ่งเดือนหลังนี้ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เอาล่ะครับก็เรียกได้ว่าในช่วงเดือนหลังนี้นะครับอาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่ดีสำหรับคนที่กำลังหางานใหม่หรือว่ากำลังจะสมัครงานนะครับก็เป็นช่วงที่ให้คุณนั้นพยายามสืบเสาะหางานที่คุณชอบหรืองานที่คุณนั้นถนัดมีความชำนาญแล้วก็ฝึกฝนตนเองให้มีความชำนาญแล้วก็มีความพร้อมในงานนั้นๆนะครับเป็นช่วงของการเตรียมตัวเป็นช่วงของการเสริมทักษะของตัวเองค่อยๆสั่งสมความเก่งความสามารถความชำนาญของตัวเองไว้นะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมนักแต่เมื่อผ่านในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปแล้วน่าจะเป็นช่วงที่ดีสำหรับคนที่เตรียมความพร้อมคนที่มีทักษะในเรื่องของความชำนาญนี้นะครับอาจจะประสบความสำเร็จในเดือนหน้าก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันในเดือนถัดไปว่าชาวราศีกันย์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือไม่ครับ จากการงานมาดูในเรื่องของการเงินและโชคลาภกันบ้างนะครับ การเงินโชคลาภของชาวราศีกันย์ มาดูกันครับ อ่านะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีกันย์นี้จะมาในรูปแบบของการเดินทางเสียส่วนใหญ่นะครับ คุณอาจจะได้รับโชคลาภหรือโชคเสี่ยงดวงต่างๆนะครับ จากการเดินทางนั่นเองนะครับ นอกจากนี้คุณยังคิดว่าตัวเองนั้นไม่รู้ว่าจะได้เงินหรือว่าได้โชคลาภมาจากที่ไหนก็ตาม แต่ว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้คุณลองสังเกตดีๆนะครับ คุณอาจจะได้โชคลาภหรือเงินทองเข้ามาในชีวิตอย่างที่ไม่คิดมาก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นโชคลาภที่มาจากการเดินทางนั่นเองครับ จากการงานการเงินมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างครับ ความรักของคนที่มีคู่แล้ว นะครับ ความรักของคนที่มีแฟนหรือครอบครัวชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้าง อ่านะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีคู่รักแล้วในช่วงนี้ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งเดินทางไปไหน ให้หยุดอยู่กับที่ก่อนนะครับ ในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะเข้ากับสถานการณ์นะครับ โควิดช่วงนี้กำลังแพร่ระบาด ก็ให้ save เงิน แล้วก็ save ตัวเองเอาไว้นะครับ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเอ่อดูแลรักษาตนเอง แล้วก็คนในครอบครัวเป็นพิเศษ ส่วนในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างคนในครอบครัวรวมถึงคนรักของคุณแล้ว ก็ยังแนบแน่นดีนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งออกไปใช้จ่ายเงินที่ไหนนะครับ เพราะคุณเองนั้นก็มีเกณฑ์ในการใช้จ่ายเงินมากด้วยเช่นกันนะครับ ก็ระมัดระวังตัวแล้วก็ดูแลกันในครอบครัวในช่วงนี้นะครับ สำหรับชาวราศีกันย์ครับ มาดูคนโสดกันบ้างนะครับ คนโสดชาวราศีกันย์ เอาล่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะพบเจอหรือพูดคุยพบปะกับคนที่คุณถูกใจนะครับ อาจจะได้มีการสานสัมพันธ์กันมากขึ้น แล้วก็ให้โฟกัสกันมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณนั้นมีดวงในเรื่องของความรักมีคู่รัก แต่ก็มีบางอย่างนะครับ แล้วก็มีบางเรื่องที่คุณต้องคิดวิเคราะห์ แล้วก็ ไตร่ตรองเป็นพิเศษนะครับ สำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ ในเรื่องของคู่รักที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับ ลองจับตาดูดีๆนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากับชาวราศีกันย์ที่กำลังโสดอยู่ด้วยนะครับ และสุดท้ายเช่นเคยนะครับ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์บ้าง มาดูกันนะครับ จากไพ่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนี้เป็นช่วงชีวิตของคุณที่ดูวุ่นวายสับสนมีเรื่องราวต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตนะครับ คุณเองต้องจัดการบริหารจัดการชีวิตให้ดีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีสติแล้วก็มีสมาธิในเรื่องของการจัดการชีวิตของคุณเองนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ คุณอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีเป้าหมายใหม่ๆ ที่คุณวางไว้ที่จะทำให้ได้ หรือตั้งไว้ที่จะทำให้มันสำเร็จได้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของชีวิตช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกันย์ครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรา รวมไปถึงกดกระดิ่งเตือนเอาไว้นะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆมาคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญๆแบบนี้นะครับ และหมดเวลาของคลิปนี้แล้วนะครับ ลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ